โหดูคุกโคลนไปทั้งตัวแล้วค่ะตอนนี้ ดาวเอ้ย โอ้โหคุณแม่ยังสวยของเรา อาบน้ำนะคะ อ้าวนอนท่านี้เหมือนหมูดาวเลย เนี่ย น้องดาวก็นอน แม่แป้งก็นอน พยายามอย่าให้หมูดาวมีเสียงก็แล้วกัน อาบน้ำให้คุณแม่ไม่เสร็จ โอ้คุณแม่นอนแบบสบายใจมากเลยนะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ0 8 0 1 7 3 6 0 8 2 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ คุณพ่อก็ ทำความสะอาดบริเวณโรงช้างนะคะเร่งเอาแม่แป้งเอาพี่เดือนเอาหมูดาวออกข้างนอกนะคะนี่คือเป็นที่รถไถเขามาดันนะคะคุณพ่อเอาทรายลงให้หมูดาวนะคะ เราก็จะทำความสะอาดบริเวณโรงช้างนะคะ นี่คือบริเวณบ้านดาวเคียงเดือนโดยรอบนะคะตื่นเช้ามายังไม่ได้ทำอะไรค่ะข้าวยังไม่ได้หุง กับข้าวยังไม่ได้ทำ ต้องมาดูแล บรรดาลูกช้างเราก่อนนะคะ เรื่องความสะอาดก่อน ดูค่ะตอนนี้กำลังเอาแม่แป้งนะคะเพื่อจะไปผูกใกล้ๆกับ น้องดาวกับพี่เดือนนะคะตอนนี้ ร้องร้องร้องเห็นลูกไปไหนก็ร้องนะพี่แม่แป้งนี่ดูร้องจน เห็นอาการของเขาเมื่อวานนะคะร้องทุรนทุรายเหมือนใจจะขาดตอนที่หมูดาวร้องนะคะ ไม่รู้ว่าหมูดาวก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มร้องแล้วนะคะร้องหมายถึงว่าไม่วิ่งไม่อะไรแต่ร้องหาเพื่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วย คุณพ่อก็เอามาผูกไว้ข้างนอกนะคะเมื่อคืนฝนตกแต่บ้านเรามันเป็นดินทรายนะคะพื้นที่มันก็จะแห้งเร็วหน่อย แต่เราก็ขยันทำความสะอาดมันก็ไม่แฉะนะคะก็เลยได้ผูกแต่เช้า ดูนักเลงของเราค่ะ นักเลงของเรามีท้าทายพี่เดือนด้วยดูค่ะดู <laughs> โอ้โหหลอกล่อพี่เดือนนะคะเพื่อให้พี่เดือนสนใจตัวเอง ฉลาดมากเลยค่ะหมูดาว คุณพ่อก็จะเอาน้ำให้กินทีละเชือกนะคะเพราะว่า3เชือก ให้หมูดาวกินก่อนใช่ไหม หมูดาวชอบอ้าปากกินน้ำ
ล่างก้วนปากเนาะ
โอ้เขาแปรงฟันบ้วนปาก บ้วนปากก่อนจะกินน้ำใช่ไหม พอใส่ยางพับเดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวดาวกินมันก็หลุดอ่ะ พ่อกินให้เสร็จทั้ง3เชือกเลย อิ่มแล้วนะพ่อ หมูดาวอิ่มแล้ว น้ำไหลแรงนะคะก็จะกินไม่เยอะ ให้พ่ออาบน้ำให้ลูก
มามา มา นอนลงนอนลง ถอยมาถอยนอนลงอย่าลงจับ นอนลง นอนลงอย่าลงจับนอนลง นอนลงนี่นี่นี่ มาถอยมาถอยนอนลง นี่นี่นอนลง นอนลง อย่าลงจับอย่าลงจับนอนลง อย่าลงจับนอนลง นอนลงถอยนอนลงนอนลงอย่าลงจับ นอนลง อย่าลงจับนอนลง นอนลงจับลงจับ
เสียงเขานี่ที่หนึ่งแหละค่ะตื่นเช้ามาต้องได้ยินก่อนนะคะ เขาจะเรียกพ่อเรียกแม่ปลุกเองค่ะ บ่ได้ตดฉากไหนนี่เป็นไปบ่ได้เนาะเจ้านี่ ปุ๊บก็ต้องได้ตดโชว์เลย พูดน่ะ มีการผายลมอีก ต่อให้แม่แป้งกับพี่เดือนด้วยเลย โอ้สไลเดอร์ <laughs> โอ้ย เรียนดีขนาดเนาะเจ้านี่ หมูดาวนี่ชอบจริงๆเลยค่ะกับน้ำนี่ ชอบมากถ้าโดนน้ำทีไรดีดเลย ไม่รู้เป็นอะไร อารมณ์ดีเลยค่ะถ้าโดนน้ำ ตอนนี้เราก็เอาน้ำไปให้พี่เดือนนะคะ
ถอยถอยถอย ถอยถอย นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงจับจับลงจับ ถอย ถอยถอยนอนลง นอนลงจับนอนลง นอนลงนอนลง นอนลงเออนอนลง นอนลง เดี๋ยวนอนลง จับลงจับ เออนอนลง ถอยนอนลงนอนลง นอนลง ถอยถอยเอา นอนลง ถอยนอนลงนี่นี่นอนลงไม่อยากนอนเลยนะเดี๋ยวไปนี่นอนลง เดี๋ยวไปนะนะ ไป
ดูหมูดาวนะคะคุกได้ครึ่งตัวแล้วค่ะนี่
ถอย ถอย
คุกโคลนได้ครึ่งตัวแล้วค่ะ โอ้ดูว่าแรงเยอะขนาดไหน ตอไม้อะสะเทือนนะคะหมูดาวถูแต่ละทีนะคะ
นอนลงจับ จับลง เอ๊ะไม่อยากนอนจริง
อยากนอนก็อย่านอน
มันจิบอาบน้ำมันอยู่นี่ ฮะ
รู้สึกว่าหมูดาวนี่จะซ่ากว่าเพื่อนเขานะ ดูพี่เดือนเขาอาบน้ำเขายังไม่ห้าวเลย บ่กินแม่นบ่น้ำมัน
เล่นห้วย มา
ดูว่าตัวเล็กกว่าเขาซ่ากว่าเพื่อนเขานะคะนี่ ส่วนแม่แป้งนะคะแม่แป้งงงว่าลูกสุดที่รักเป็นอะไรดูค่ะ ยืนมองหน้าหมูดาวนะคะ โอ้โห โอ้ ตอนนี้น้องแป้น้องดาวชุบแป้งได้ครึ่งตัวแล้วนะคะเหลืออีกครึ่งตัวนะคะเราจะเตรียมกระทะแล้วก็ทอดนะคะ เออเฮอ เป็นไงท้าทายพี่เดือนใช่ไหมอ้วน อ้วนท้าทายพี่เดือนใช่ไหมครับ ดูค่ะนักเลงสองตัวมาเจอกัน ระหว่างพี่เดือนกับหมูดาวนะคะ ดูค่ะ ความน่ารักความดื้อความซนของเขาก็จะมีคนละแบบนะคะ ส่วนหมูดาวเราก็จะดื้อแบบเด็กๆส่วนพี่เดือนก็จะคึกหน่อยเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็จะไม่ค่อย เหมือนหมูดาวเท่าไหร่ หมูดาวเรานี่โอ้โหซ่าแสบได้สุดยอดค่ะ ดูนะคะดู ดาวเอ้ย สุดยอดจริงๆเจ้านี่ โหดูคุกโคลนไปทั้งตัวแล้วค่ะตอนนี้ ดาวเอ้ย โอ้โหคุณแม่ยังสวยของเรา อาบน้ำนะคะ อ้าวนอนท่านี้เหมือนหมูดาวเลย เนี่ย น้องดาวก็นอน แม่แป้งก็นอน พยายามอย่าให้หมูดาวมีเสียงก็แล้วกัน อาบน้ำให้คุณแม่ไม่เสร็จ โอ้คุณแม่นอนแบบสบายใจมากเลยนะคะตอนนี้ เราก็ไปดูน้องดาวกัน อ๋อนอนเหมือนแม่เหมือนกันค่ะดู โอ้โห
เอาไปฮะเอา
นี่ตอนกลางคืนเขาก็จะนอนแบบนี้กันนะคะ ช้างทุกเชือกจะนอนแบบนี้ค่ะ
ล้างอาทิตย์ ฮะ
ล้างอาชีพ
ล้างอาทิตย์ช้าง
นอนดีๆลูกให้พ่ออาบให้
ลุกขึ้น เอา มาไหม
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวดาวเคียงเดือนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ